Reed Hastings นะคะมีแนวคิดในการบริหารคนรวมไปถึงบริหารทีมอย่างไรที่ทำให้ Netflix กลายเป็นสุดยอดบริษัทระดับโลกได้แบบทุกวันนี้ ลงทุนแมน Infographic ได้รวบรวมเอาแนวคิดสำคัญจากหนังสือ No Rules Rule มาฝากทุกคนกันค่ะ เริ่มต้นข้อแรกเลยนะคะ เขาบอกว่า สาม ใจความสำคัญของหนังสือเล่มนี้เนี่ย ข้อที่หนึ่งก็คือ Reed Hastings นั้นจะให้ความสำคัญกับคนมากกว่าวิธีการทำงานค่ะ ส่วนข้อที่สองก็คือตามชื่อเลยนะคะ บริษัทแห่งนี้จะไม่มีกฎตายตัว ให้อิสรภาพเพื่อการตัดสินใจแล้วก็ความรับผิดชอบที่มากขึ้นสำหรับพนักงานทุกคนนั่นเอง และใจความที่สามนะคะ นั่นก็คือเขาบอกว่าหากพนักงานคนไหนเนี่ยไม่มีศักยภาพหรือว่าเห็นแก่ตัว จะทำการคัดออกทันทีเพื่อไม่ให้เป็นภาระของคนในทีมนั่นเองค่ะ แล้ววิธีการของเขาที่ Reed Hastings เนี่ยใช้บริหารคนในองค์กรมีอะไรกันบ้าง สี่ วิธีการนะคะที่ลงทุนแมนนั้นได้คัดสรรมาไว้อยู่ในอินโฟกราฟิกนี้ วิธีการแรกเลยเขาบอกว่าเขาเน้นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบทีมกีฬาค่ะ โดยหัวหน้าทีมเนี่ยนะคะจะได้รับมอบหมายให้ดูแล performance ของคนในทีมเนี่ยแบบเข้มข้น และหากใครในทีมไม่มีศักยภาพมากพอก็พร้อมที่จะต้องถูกคัดออกได้ทันทีค่ะ ซึ่งก็จะแตกต่างจากการที่หลายคนนะบอกกันว่าเวลาที่เราเข้ามาทำงานร่วมกันในบริษัทเนี่ยให้ดูแลกันเหมือนคนในครอบครัว Reed Hastings บอกว่าไม่มีครอบครัวที่นี่ค่ะ ที่นี่คือทีมนักกีฬาที่ทุกคนต้อง perform กันตลอดเวลานั่นเอง เพราะว่าถ้าเราเนี่ยมองเพื่อนร่วมงานของเราเป็นคนในครอบครัวส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ลำบากใจค่ะในการที่จะต้องตัดความสัมพันธ์กันนะคะ ถึงแม้ว่า performance ของพนักงานคนนั้นอาจจะไม่ดีก็ตาม ส่วนวิธีการที่สองที่ Reed Hastings นั้นใช้ก็คือสร้างทีมที่อัดแน่นไปด้วยคนที่มีศักยภาพ แล้วก็มีวิสัยทัศน์ค่ะเขาบอกว่าการที่ทีมเนี่ยมีแต่คนเก่งๆรายล้อมอยู่ในบริษัทนะคะ จะเป็นตัวกระตุ้นให้คนเก่งๆนะนอกองค์กรเนี่ยอยากที่จะเข้ามาทำงานด้วย เพราะแน่นอนนะคะว่าคนเก่งๆทุกคนเนี่ยก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยากจะทำงานร่วมกับคนที่เก่งๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องสร้างก่อนค่ะ สร้างให้คนในองค์กรของเขาเก่งก่อน เขาถึงจะสามารถดึงดูดคนข้างนอกเข้ามาร่วมงานได้ด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยสภาพแวดล้อมใน Netflix เขาก็บอกว่าหันไปทางไหนก็จะเจอแต่คนคุณภาพทั้งนั้นส่วนวิธีการที่สามค่ะ Reed Hastings บอกว่าเขาส่งเสริมความตรงไปตรงมาในการทำงานนะคะ ผลัดกันพูดถึงสิ่งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในการประชุมแต่ละครั้ง เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเข้ามาเนี่ยแล้วก็มามัวแต่อ้อมแอมนะคะ ไม่กล้าพูดตรงๆเนี่ยมันก็จะไม่เกิดประสิทธิภาพในการทำงานแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นใครเสนออะไรมาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไร พูดกันตรงๆเลย แล้วจบกันบนโต๊ะทำงานนั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทั้งผู้ฟังและผู้พูดเนี่ยก็ต้องเปิดใจในการรับฟังความคิดเห็นเหล่านั้นกันตรงๆด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นการเกทับกันไปเกทับกันมา ซึ่งเขาบอกว่าใน Netflix เองเนี่ยลูกน้องนะคะจะสามารถให้คะแนนหัวหน้าได้ด้วยนะคะว่าหัวหน้าเนี่ยปฏิบัติกับเขาเหมือนกับที่วัฒนธรรมองค์กรบอกหรือเปล่านะคะ เปิดรับฟังความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมาหรือเปล่า แล้วตอนท้ายนะคะในการเถียงกันแต่ละครั้งในการประชุมกันแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะให้ทุกคนนะคะสรุปค่ะว่าเราเรียนรู้อะไรได้บ้างจากการที่เราถกเถียงกันในที่ประชุมวันนี้นั่นเอง วิธีการสุดท้ายนะคะ Reed Hastings บอกว่า Netflix เนี่ยจะลดการควบคุมค่ะ องค์กรนั้นจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วก็จะทำให้พนักงานมีความสุข แล้วก็ปราดเปรียว ว่องไว ปรับตัวได้เร็วขึ้นนะคะ โดยที่ Netflix นะคะจะไม่มีการตอกบัตรค่ะ เข้างาน แปดโมงเช้า ห้าโมงเย็นนั้นไม่มีลาพักร้อนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ที่สำคัญก็คืองานและ Objective การทำงานของคุณที่กำหนดไว้ตั้งแต่แรกต้องสำเร็จนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าทำไมเขาถึงกล้าที่จะใช้กฎแบบนี้นะคะกับคนในองค์กร Netflix แบบที่เรียกว่าเป็นกฎที่ไม่มีกฎแบบนี้นะคะ เพราะเขาเชื่อว่าขั้นตอนแรกเนี่ยกระบวนการคัดคนเข้ามาทำงาน เขาคัดคนที่ดีและมีศักยภาพอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้ทำงานได้เต็มที่แบบไม่มีกรอบนั่นเอง เพราะเขาเชื่อว่ากรอบเหล่านี้คนเหล่านี้ที่เขาคัดมาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าควรจะต้องทำอะไร หรือว่าไม่ควรจะทำอะไรนั่นเอง และนี่แหละค่ะก็คือแนวคิดการทำงานของ Reed Hastings ซี อี โอ แห่ง Netflix ที่วันนี้ลงทุนแมน Infographic เอามาฝากทุกคนกันค่ะ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย